สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีมิถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวเมถุนลัคนามิถุนนะครับไพ่ใบแรกนะครับ ได้เป็นไพ่ Nine of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Two of Pentacles ราชินีถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot ใบสุดท้ายแถวบน Ten of Swords นะครับ โอเคครับ ชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหา มันเป็นอุปสรรค หรือมันเป็นสิ่งที่กีดขวางในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เนี่ย บอกเลยว่าอาจจะต้องประคับประคองไปสักพักหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะวิตกกังวล แต่มันก็ต้อง balance สมดุลความรู้สึกไปในบางครั้งเราอาจจะต้องการคำตอบในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆที่เขาอาจจะปฏิบัติกับเราก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่สุดท้ายผมคิดว่ามันน่าจะปรับและเคลียร์กันได้แหละ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์อาจจะต้องใช้ความรู้สึกแล้วก็ การเชื่อใจกัน ไว้ใจกันมากขึ้นเพื่อที่เราจะต้องเดินไปต่อกับความสัมพันธ์ บางคนอาจจะมีความรู้สึกไม่ไว้ใจหรอก เพราะมีความรู้สึกว่า Nine of Swords คือมันเป็นความวิตกความกังวลนะครับ มันมีความรู้สึกที่อยากจะต้องการคำตอบนะครับในเรื่องของความรู้สึก เรื่องของอารมณ์ที่เขามีต่อตัวเราเนาะ ตอนนี้เราได้แต่แบบ balance สมดุลความรู้สึกไป เพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงกับเราในช่วงขณะเวลานี้ อิทธิพลของดาวประจำความ หลักของคุณเนี่ย คือดาวพฤหัสบดีโคจรไปอยู่ในภพเรือนนำหน้าลัคนาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยทีเดียว เอาจริงแล้วอะบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์อะมันก็ยังมีโอกาสที่จะยังคงไปต่อกับความรู้สึกที่ดีได้ เพียงแต่นะครับในตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธโคจรนะครับร่วมกลุ่มกับดาวอังคารอยู่ในภพเรือนปุตตะคืออารมณ์ความรู้สึกความขัดแย้งมันดาวคู่ขัดแย้งมาอยู่ในเรือนอารมณ์แล้วเป็นดาวประจำตัวของเราด้วยมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่ได้ดังใจมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคิดหรือตัดสินใจทำอะไรค่อนข้างลำบากหน่อยและอีกไม่นานดาวอังคารกับดาวพุธก็จะเกาะกลุ่มกันเนี่ยไปในภพเรือนอลินะครับในอีกไม่ช้านี้ก็แสดงว่าความรักความสัมพันธ์มันก็จะเกิดปัญหาต่อ จากไม่สบอารมณ์กลายเป็นปัญหาต่อในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์และมันแอตแทกต่อตัวเราเองโดยตรงเพราะดาวคู่เนี่ยไม่เกี่ยว ถ้าเราเอาตามโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวคู่เนี่ยไม่เกี่ยวแล้วเพราะดาวคู่เนี่ยเขาอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณเองโดยตรงอาจจะเกี่ยวบ้างนะครับเพราะว่ายังไงก็อยู่หน้าเรามันก็เหมือนกับว่าเราเห็นในลักษณะของความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ดีก็จริงแต่เรากับเขากลับมีประเด็นและปัญหาต้อง เคลียร์ต้องแบกรับความรู้สึกระหว่างกันราชินีถือดาบจึงปรากฏขึ้นมามันแปลว่าเราต้องการที่จะหาคำตอบนะครับกับบางสิ่งบางอย่างกับบางอย่างที่อาจจะ บางคนอาจจะ ไม่เหมือนกันเช่นบางคนอาจจะต้องการคำตอบในลักษณะของการที่ต้องการความชัดเจนบางคนก็อาจจะต้องการลักษณะของการเกี่ยวพันกับในเรื่องการเงินเพราะดาวคู่เนี่ยไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนการเงินนะครับมันแปลว่าคู่เนี่ยอาจจะได้ลักษณะของการมีชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งที่ดีนะครับหรือบางคนอาจจะมีการปรับฐานเงินเดือนต่างๆดีขึ้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีแต่ไอ้ที่เรามีประเด็นและปัญหาเนี่ยมันคือเรื่องอารมณ์เรื่องบุตรเรื่องบริวารการส่งเสียการเลี้ยงดูต่างๆแล้วไปตกในเรือนอลิบางครั้งมันต้องแบกรับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะปรับและเคลียร์ไปในทางไหนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะครับ ขอไพ่ให้กับชาวเมถุนลัคนามิถุนต่อนะครับ ไพ่ The Hierophant ต้องต้องใช้สติในการ เปลี่ยนแปลง แล้วก็ราชินีถือถ้วยห้าไม้มา แปดไม้นะครับใบสุดท้ายแถวล่างสี่เหรียญอิทธิพลใต้สำหรับห้าเหรียญ แน่นอนนะครับไพ่ขึ้นมาสี่เหรียญกับห้าเหรียญนะแสดงว่ามันจะมีปัญหาและมีประเด็นตรงที่ว่า คู่ของเรากับเราเนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกับในเรื่องการเงินได้เกี่ยวข้องมาด้วยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะดาวคู่ไปตกในเรือนการเงินได้ตำแหน่งมหาอุดเนาะมันแปลว่าเรากับเขาอาจจะมีประเด็นและปัญหากันในเรื่องของการเลี้ยงดูนะหรือในเรื่องของการให้ เกี่ยวกับเงิน เงินเงินทองทองบางครั้งก็เกี่ยวกับบุตรบริวารนะครับมันอาจจะมีประเด็นมีปัญหาตรงนั้นได้เพราะอะไรเพราะ บางครั้งบางครอบครัวมักจะมีปัญหากันเพราะเรื่องเงิน นะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับพันเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้นและมันดูไม่โอเคหรือมันไม่ออร์แกนิกสุดท้ายมันก็มีโอกาสที่จะจบและจากกันได้เพราะมันมีโอกาสที่การเงินจะไม่สอดคล้องกับในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนเนี่ยต้อง เข้าใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะต้องพยายามเรียนรู้ความรู้สึกระหว่างกันและกันให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะมีปัญหาและประเด็นกับในเรื่องของความสัมพันธ์มาเกี่ยวพันกับในเรื่องการเงินเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้นะครับแต่จริงๆอ่ะยังไงมันก็ดีแหละเพียงแต่แค่ตอนนี้เราอาจจะต้องพยายามค่อยๆคุยกันค่อยๆดูโอกาสกันและกันให้มากกว่านี้หรือพยายาม คุยด้วย สิ่งที่มันไม่เป็นแบบอารมณ์กับความรู้สึกมากจนเกินไปนะครับราชินีถือดาบบางครั้งเราอาจจะค่อนข้างแบบ เอ่อ แข็งหน่อยกับการที่จะต้องเอ่อคุยกับเขาแต่บางครั้งเราก็ยังคงต้องการ benefit จากเขาอยู่แต่เราก็แบบ ก็กล้าพูดกล้าสิ่งต่างๆมากเกินไปในบางครั้งก็อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ไม่โอเคกับเราหรือไม่ได้ nice กับเราเพราะว่าเราอาจจะไปแบบพูดหรือเป็นอะไรที่มันแบบค่อนข้างรุนแรงกับเขานะครับในบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาตรงนั้นได้จากห้าไม้เท้านั่นเองนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าคุณอาจจะต้องแบกรับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้แต่มันก็ต้องให้สติใช้ความคิดใช้สิ่งต่างๆที่ต้องพยายามจัดการและแก้ไขปัญหาถ้าคุณใช้สตินะครับปัญหาจะแก้ไขได้มีไพ่ตรงนี้ The Hierophant เนี่ยมีไพ่กุญแจคู่และไขว้กันอยู่มันหมายถึงว่าการแก้ไขปัญหาได้นะครับราชินีถือถ้วยเราควรจะต้องปรับมุมมองปรับความคิดและแคร์กันกับความรู้สึกกันให้มากกว่านี้หน่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะพูดหรือคิดหรือทำอะไรเนี่ยไม่ถนอมน้ำใจกันมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่อาจจะมีประเด็นปัญหาความขัดแย้งในหลายๆรูปแบบนะครับแต่ถ้าเราพยายามเข้าใจกันหรือคุยกันทำข้อตกลงกันหรือว่าพิจารณากันให้เวลากันอีกหน่อยหนึ่งมันก็อาจจะแบบ หยวนหยวนอรุ่มอร่วยกันไปสุดท้าย ความรู้สึกและ passion ต่างๆมันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมจากไพ่แปดไม้นะครับบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วและฉับพลันนะไปในทางที่อาจจะดีขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะต้องพยายามปรับและเรียนรู้สิ่งต่างๆร่วมกันอีกครั้งหนึ่งการ balance สมดุลกับความรู้สึกและความ กับในเรื่องของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะยังประคับประคองไปได้นะครับเพียงแต่เราก็คงจะต้องพยายามเดินหน้าต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้คือ Chariot Chariot เนี่ยหมายถึงตัวเราเองอาจจะต้องพยายามตัดสินใจหรือว่าคุยหรือทำความเข้าใจ ระหว่างกันและการ balance สมดุลความรู้สึกระหว่างกันให้มากขึ้นเพราะความสัมพันธ์บางครั้งมันก็อาจจะต้องดูกันทั้งสองฝ่ายและประเมินกันแล้วอาจจะต้องหาทางออกร่วมกันมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่ามัน toxic เกินกับความรู้สึกหรือว่ามันไม่ยุติธรรมหรือมันเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยกับการที่จะไปต่อกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นบางอย่างมันต้องแลกกับบางสิ่งนะครับที่เขากับเราอาจจะดูไม่โอเคบางคนอาจจะบอกว่าจริงอยู่เขาอาจจะส่งเสียเลี้ยงดูหนูนะแต่บางอย่างเขาก็บังคับเรามากเกินไปในบางครั้งเขาก็มีความรู้สึกแบบเหมือนเอาเปรียบหนูมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็มีความรู้สึกแบบ ก็ไม่อยากจะทนอ่ะเพราะว่าทนไปแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าแบบ เหนื่อยใจหรือมีความรู้สึกลำบากใจบางครั้งก็มีความรู้สึกอยากจบ ปัญหาตรงนั้นลงไปก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเราไม่มีบางคนอาจจะบอกว่าหนูไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลยพอมีสิทธิ์มีเสียงปุ๊บเขาก็ เหมือนกับจะเอาบุญคุณเอานั่นเอานี่มาอ้างบางครั้งมันก็เป็นปัญหาและเป็นประเด็นใหญ่บางสิ่งบางอย่างอันเนี้ยบางกรณีอาจจะเป็นแบบนี้บางคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหมายความว่ามันก็อาจจะมีรูปแบบนี้ในบางคนได้แต่บางคนก็ไม่ได้เป็นปัญหาตรงนั้นอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องอื่นๆนะครับอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันมีปากมีเสียงกันการแบกรับความรู้สึกในเรื่องของอดีตมานานเกินไปมันทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็น toxic นะครับ relation ต่างๆมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เป็นพิษทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแบบนั้นเป็นต้นเนาะแต่ไม่เป็นไรเพราะไพ่บอกว่ายังไงเนี่ยในระยะยาวคุณอาจจะได้รับการใส่ใจดูแลความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นแล้วทำให้ความสัมพันธ์อาจจะยังพอมีโอกาสของการเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์แค่อาจจะต้อง balance สมดุลความรู้สึกและประคับประคองความสัมพันธ์ไปให้ได้และทุกอย่างจะลงตัวได้อย่างดีขึ้นทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ